โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK ด้วยนะครับผมก็วันนี้พี่จะมาแนะนำเกมที่มันได้เงินจริงๆ เข้า TrueMoney แบบจริงๆ จังๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนครับโอเคทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันแล้วผมนะเดี๋ยววันนี้พี่จะพาทุกคนไปดูของที่จะได้ฟรีในวันนี้เลยนะครับผมนะเป็นวันที่ 818 เลยนะครับทุกคนใครที่อยากจะได้ iPhone นะครับหรือว่าอยากได้เงินฟรีๆจำนวน 10,000 บาทนะครับผมอันดับแรกครับให้ทุกคนดาวน์โหลดเกมนี้ที่ลิงก์ใต้คลิปพี่นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนนะครับกดล็อกอินด้วย Facebook ล็อกอินด้วย Facebook เสร็จนะครับผมให้ทุกคนนะครับนำโค้ดที่ใต้คลิปนะครับมากรอกที่คำว่าเชิญนะครับกดที่ปุ่มเชิญแล้วมันจะมีคำว่าผูกมัดนะครับให้ทุกคนกดที่ผูกมัดนะครับแล้วก็นำโค้ดที่ใต้คลิปพี่นะครับมากรอกที่ผูกมัดแล้วก็กดยืนยันนะครับผมใครที่กดยืนยันเสร็จแล้วก็โอเคนะครับก็จะได้เป็นสมาชิกเดียวกับพี่เลยนะครับผมโอเคนะทุกคนก็จะได้ 10,000 บาทนะฟรีๆนะวันนี้เลยนะโอเคครับผมแล้วก็นะครับให้ทุกคนนะครับมาที่คำว่าชิงแชมป์ที่เป็นตรงนี้เลยนะผมที่เป็นรูปถ้วยนะครับโอเคเนาะนะครับแล้วก็มาที่คำว่าแข่งขันนะครับสำหรับที่1นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับผมนะวันที่นี้เลยครับผมนะนี่นะครับผมนะเห็นไหมนะครับผมวันที่แล้วก็นะครับให้ทุกคนมาคำว่าที่โทรศัพท์มือถือเลยนะครับผมนะนี่ครับผมมันจะมี iPhone 11 แล้วก็ Oppo 15 แล้วก็ Oppo A54 นะครับโอ้โหนะครับแล้วก็การลงทะเบียนนะครับผม180 เพชรนะครับผมแต่ถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่มีเพชรนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการลงทะเบียนแบบฟรีๆนะครับผมเพื่อจะได้รับของรางวัลแบบนี้ฟรีๆนะครับผมนะครับผมสำหรับที่1นะครับจะเป็น iPhone 11 อันดับที่2จะเป็น Oppo A5s 54 นะครับOppo A54 นะครับอันดับที่3 Oppo A15 นะครับผมอันดับ4ได้เงิน 1,000 บาทอันดับที่5ได้เงิน5ก็นะครับก็ประมาณนี้นะครับอันดับที่6กับ5อันดับที่6นะครับก็จะได้ 1,000 นะครับ 1,000 ดาวก็ตีเป็นเงินประมาณ20 บาทนะครับทุกคน20 บาทเลยนะครับเนาะนี่ครับผมสิ่งที่พี่ต้องการนะครับก็คือ iPhone อันดับที่6นะครับอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมนะนะครับก็ประมาณนี้สิ่งที่พี่อยากได้ที่สุดนะครับก็คือ iPhone 11 Pro Max นะครับหรือว่า iPhone 11 นั่นเองนะครับผมแล้วก็เงิน 1,000 บาทนะครับใครอยากได้อย่าลืมดาวน์โหลดวันนี้เลยนะครับผมดาวน์โหลดเลยนะครับทุกคนครับได้เงินจริงๆ 100% แล้วก็วันนี้เป็นวันที่แข่งขันและชิงแชมป์ iPhone 11 แล้วก็ Oppo A15 Oppo A54 นะครับผมให้ทุกคนรีบดาวน์โหลดวันนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับกรอกโค้ดใต้คลิปที่พี่บอกตั้งแต่ต้นคลิปด้วยนะครับทุกคนครับผม มาเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการสมัครฟรีๆแบบไม่ต้องเสียเพชรนะครับผม อันดับแรกครับให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ คนไหนที่ไม่มีเพชรที่จะเข้าร่วมแข่งขันชิงรับ iPhone แล้วก็ Oppo A15 นะครับ ให้ทุกคนนะครับผมไปที่คำว่า 818 ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไป แล้วก็ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมจะมีคำว่าศูนย์เพชรนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผม หรือไม่ก็อันนี้นะครับ แล้วแต่ก็ดูนะครับครับนี่คือการเข้าร่วมนะครับ ในการชิง iPhone แล้วก็เงิน 1,000 บาท แล้วก็ 10,000 บาทนะครับ มันจะมี 2 อันดับนะครับผมอันดับแรกจะเป็นวันนี้นะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่บ่าย 2นะครับถ้ากดอันนี้นะครับผม แล้วก็ถ้ากดอันที่ 2 อันนี้นะครับ จะเป็นวันนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับผมนะพี่แนะนำให้ทุกคนนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาอันไหนนะครับผมนะศูนย์เพชรเลยนะครับผมนะ วิธีการกดนะครับผมพี่แนะนำให้กดวันอันแรกนะครับจะเป็นบ่าย 2นะครับปึ๊บเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นี่ครับ ทุกคนก็จะได้ฟรีนะครับผมพอเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเข้าร่วมนะครับ ตอนบ่าย 2นะครับนะฮะอย่าลืมเล่นกันนะครับบ่าย 2เลยนะครับ ทุกคนครับเพื่อรับเงินรางวัลจำนวน 10,000 กับโทรศัพท์ iPhone 11 Pro Max นะครับผมโอเคนะ แล้วก็สำหรับสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับ ก็คือมาตรงนี้นะครับ รางวัลของฟรีนะครับ คือรางวัลของฟรีเนี่ยมันเป็นสำหรับของคนที่สายฟรีนะครับผมนะบอกเลยว่าใครไม่อยากพลาดนะครับผมก็รีบกันดาวน์โหลดนะครับ บอกเลยว่า 818 นี่เกมนี้แจกหนักแจกเต็มจริงๆครับผมใครอยากได้ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะอย่าลืมโหลดกันมาเยอะๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ